สิ่งที่ดีงามเราต้องช่วยกันรักษาไว้นะคะ และก็สิ่งดีงามอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะพาท่านผู้ชมไปดูก็คือเรื่องของน้ำใจนะคะที่จะช่วยกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของน้องๆอาชีวะเหล่านี้นะคะ ที่เสียสละเวลาของตนเองนะมาคอยช่วยเหลือผู้ที่สัญจรไปเที่ยวกลับบ้านนะในโครงการอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชนติดตามเลยค่ะ
นักศึกษาและครูจากวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยากำลังช่วยกันเตรียมความพร้อมของศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนตรงจุดตรวจตำรวจทางหลวงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายในศูนย์จะมีการให้บริการตั้งแต่การตรวจสภาพความพร้อมของเครื่องยนต์เติมน้ำกลั่นน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระบบไฟฟ้าเปลี่ยนหลอดไฟสัญญาณไฟเลี้ยวเช็คลมยางใบปัดน้ำฝนและส่วนประกอบอื่นๆของรถยนต์ให้มีความพร้อมในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยและนอกจากนี้ยังให้บริการสอบถามเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารและนวดบริการคลายเครียดยามเมื่อยล้าระหว่างการเดินทางโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
ทุกท่านนะครับเต็นท์ของเราชาวอาชีวศึกษานะครับ โดยเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาแผนกวิทยาช่างยนต์นะครับ มาเปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในโครงการร่วมด้วยช่วยประชาชนนะครับ เรายินดีรับ ให้กับบริการกับทุกท่านในทุกอาการที่ท่านประสบปัญหา รวมทั้งท่านที่ไม่ประสบปัญหาอยากต้องการเช็ครถ ก็ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ
เรา อยากมีส่วนร่วมกับ ประชาชนแล้วก็ ใช้ประสบการณ์ที่เราจะเรียนมาแล้วมา ช่วยผู้ประสบภัยครับ
นายจรัมยุบรำผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวถึงโครงการอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ว่าสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของภาครัฐที่จัดการศึกษาและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพและมาตรฐานจึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดทำโครงการนี้ขึ้นและได้สั่งให้สถานศึกษาในสังกัดนักเรียนนักศึกษาและครูสาขาวิชาเครื่องกลและช่างยนต์ได้ร่วมทีมการจัดตั้งศูนย์อาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนทั่วประเทศจำนวน 250 จุด ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 เมษายนนี้ในเวลา 8:30 น.จนถึงเวลาเที่ยงคืนเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลนี้
ในส่วนของศูนย์นี้นะครับเราทำอยู่2วิทยาลัยหลักๆ ก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับจะเป็นกองหนุนนะครับนำอาหารนะครับนำ ร้านตัดผมนะครับนวดแผนไทยนะครับมาให้บริการ คลายเครียดนะครับสำหรับคนที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องรถเสีย ส่วนของการรถเสียนะครับก็จะมีทีมของวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยานะครับแผนกช่างยนต์มาให้บริการนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง
คือเราได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องประชาชนปีนี้ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เรามีพวกเรียกว่าอาสาสมัครพิทักษ์ถนน มาจากทุกสายวิชาชีพเลย ตั้งแต่ หน่วยราชการด้วยกัน นะครับ แล้วก็ประชาชนเอกชนต่างๆ อย่างเช่นพวกนักเรียนอาชีวะเนี่ยก็มาช่วยเรื่องความสะดวก การดูแลนะครับคนขับ และดูแลรถด้วย
โดยกิจกรรมนี้ทำให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง ร่วมกับหน่วยงานภายนอกและชุมชนท้องถิ่น ได้ใช้ความรู้และทักษะวิชาชีพให้บริการสังคม และเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกช่วยเหลือชุมชน สร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้บริการสังคม ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และช่วยสนับสนุนการลดอุบัติเหตุการจราจรอีกด้วย
กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยความรักและห่วงใยนะคะก็มีหลายหน่วยงานที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนหนึ่งในนั้นนะคะก็คือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการค่ะมีโครงการดีๆนะคะชื่อว่าอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนค่ะวันนี้3ท่านที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันนะคะซ้ายมือดิฉันค่ะก็คือท่านรองเลขาประดิษฐ์รสิตานนท์นะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะท่านที่ 2นะคะเป็นอาจารย์พิพัฒน์สัจจาค่ะอาจารย์แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาค่ะ และท่านที่3นะคะก็เป็นตัวแทนน้องนักศึกษาค่ะน้องแสนศักดิ์เอี่ยมทองนักศึกษาปวชสาขายานยนต์วิทยาลัยการอาชีพปากท่อราชบุรีนะคะอันดับแรกต้องถามท่านรองเลขาประดิษฐ์เลยนะคะว่าโครงการอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนเนี่ยดิฉันคุ้นๆว่าเรามีต่อเนื่อง
ครับผม
ใช่ไหมคะเราทำมานานขนาดไหนที่มาของโครงการนี้แล้ววัตถุประสงค์สำคัญเนี่ยเพื่ออะไรคะท่านคะ
ครับ สำหรับ โครงการร่วมด้วยช่วยประชาชน
ค่ะ
ซึ่งมี2กิจกรรมทั้งปีใหม่และสงกรานต์ซึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทำมาหลายปี10 กว่าปี
ค่ะ
เป็นที่รู้จักและติดตลาดแล้วตอนนี้ <laughs> ทีนี้วัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราก็อยากจะให้ บทบาทของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยครูและก็นักเรียนนักศึกษาที่เก่งในด้านช่วยเหลือประชาชนเนี่ย ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนั้นประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สองเนี่ย ในการออกช่วยเนี่ยเราต้องมีความสามารถด้วยเด็กของเราเนี่ยเป็นการทดสอบหลังจากที่ นักศึกษาของเราเนี่ยครูได้ฝึกเต็มที่แล้วแล้วก็อาสาให้นักศึกษาใครที่สมัครหรือสนใจเข้ามาเนี่ย สมัครเข้ามาเพราะต้องอยู่ทั้งกลางวันกลางคืน7 วัน 7 คืน
อ๋อค่ะ ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์เลยนะฮะ
ไม่ได้ คือขณะที่คนอื่นเขาไปร่วมสงกรานต์ร่วมอะไรเนี่ยน้องๆเหล่านี้ก็จะอยู่ประจำเต็นท์คอยช่วยเหลือประชาชนซึ่ง
จิตอาสานะคะ
จิตอาสาแล้วก็ร่วม กันทำงานเป็นทีมด้วย ซึ่งมีกิจกรรมเยอะแยะที่พวกเราทำอยู่ในนั้นนะครับ
ค่ะพูดถึงกิจกรรมเยอะแยะเนี่ยนะคะต้องถามทางอาจารย์พิพัฒน์นะคะอย่างที่นครราชสีมานะคะที่อาจารย์พาเด็กๆไปช่วงนี้ไปอยู่จุดไหนและเรามีให้บริการอะไรบ้างคะอาจารย์ยกตัวอย่าง
ครับ จุดบริการของเรานะครับจะตั้งอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงปตท.บริเวณตำบลโคกกวดนะครับซึ่งจะอยู่ก่อนเข้าตัวจังหวัดประมาณ14 กิโลนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็จะบริการในพวก ยานยนต์ที่สัญจรซึ่งเราจะเป็นเส้นทางหลักก่อนที่จะถูกแยกไปทางจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานด้วย
ค่ะ
ซึ่งรถส่วนมากในช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อนขึ้นมาเราก็จะช่วย แบ่งเบาภาระให้เขาจาก ร้อนมากให้เหลือร้อนน้อยเพื่อให้เขาได้นำรถกลับยังภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ไม่ต้องหม้อน้ำระเบิดก่อนหม้อน้ำแห้งก่อนเนาะเราต้องจัดการให้
ตรวจเช็ค ไม่ครับผมต้องทำให้ได้ก่อนครับผม
ก็คือช่วยตรวจเครื่องยนต์เบื้องต้นให้
ครับผม
นอกเหนือจากตรวจเครื่องยนต์เบื้องต้นแล้วมีบริการตรวจอะไรอีกคะอาจารย์คะ
ก็เป็นจุดพักผ่อนให้กับผู้ใช้รถในการเดินทางครับเข้ามาก็มีทั้งผ้าเย็นบริการน้ำดื่มเย็นๆกาแฟบริการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางจุดในสถานที่บริการของเราอย่างเช่นบริเวณปากช่องก็มีจุดนวดบริการประชาชน ที่เดินทางเพื่อช่วย
อ๋อ
ผ่อนคลายให้กับเขาระหว่างการขับรถครับผม
ค่ะ
จากที่ขับรถมาเหนื่อยๆ
คือโดยสรุปในการดูแลนะครับ สามารถดูแลได้ทุกอย่าง
เช่น
บางเคสเนี่ย ขับรถไปรถเสียระหว่างทางบางสถานีแล้วก็มีระบบ ไปลากมา กลับมาถึงสถานีแล้วจะเติมน้ำมันเติมอะไรเอาเช็คก่อน
อ๋อ
ตั้งแต่น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันทุกอย่างเช็คเป็นข้อมูลเบื้องต้นลมยางเสร็จเรียบร้อยที่สำคัญเนี่ยก็คือเป็นสถานี
ลมยาง ค่ะ
ที่ผ่อนคลาย ในลักษณะที่ว่าการเดินทางไกลเนี่ยแน่นอนการที่จะป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยส่วนหนึ่งก็อยากจะให้เขาได้รีแลกซ์ได้สดแล้วก็ขับรถต่อได้
เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างของอาชีวะเรารู้ว่าน้องๆที่มานี่ก็จะจบด้านของยานยนต์มีความเชี่ยวชาญโดยตรง
ยานยนต์ครับผม ครับผม
แล้วก็ไม่ใช่มีแต่เด็กๆใช่ไหมอาจารย์ก็จะมากำกับดูแล
ครับผม
ตลอด7 วัน 7 คืนเหมือนกัน
ครับผมมีอาจารย์อยู่ด้วยครับแล้วก็มีเด็กซึ่งได้รับการฝึกอบรมจาก ดีลเลอร์
ค่ะ
บริการรถยนต์ในจังหวัดอย่างนี้ครับผม
อ๋อบริษัทรถเขาก็มาสอนให้
บริษัทรถเขาก็สนับสนุนให้เราด้วยครับ
แต่เรามั่นใจนะน้องๆอาชีวะนี่เรื่องซ่อมรถนี่เก่งมากนะคะเดี๋ยวนี้นี่เป็นมืออาชีพมีการจองตัวเลยนะฮะท่านผู้ชมคราวนี้ถามตัวแทนน้องอาชีวะที่มาน้องแสนศักดิ์นะคะ
ครับผม
เห็นบอกว่าเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมนี่ไม่ใช่ อยากมาก็ได้มาใช่ไหมคะต้องมีการแข่งกันชิงกันด้วยเพราะว่ามีเพื่อนๆอยากมาร่วมโครงการเยอะเหรอคะ
ครับครับใช่ครับ
อย่างที่ปากท่อของเรามีสมัครมากี่คนและอาจารย์เลือกมาช่วยกิจกรรมกันกี่คนคะ
โอ้ ก็มีเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์เขาก็เลือกว่าแบบว่าใครที่แบบมีความรับผิดชอบมากอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเลือกไป
ใครมีฝีมือมากมีความรับผิดชอบรับปากว่า7
ครับ
วันมาแน่นอนถ้าไม่เคยส่งงานครบชักไม่แน่ใจว่า7
ใช่ครับ
วันจะมาครบไหมเป็นต้นก็คือดูความรับผิดชอบเป็นหลักด้วย
ครับผม
นะคะแล้วไม่อยากไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆเลยคะ
อ๋อไม่ครับเล่นตอนไหนก็เล่นได้ครับอันนี้ต้องมาช่วย ประชาชนที่ว่าเดือดร้อนก่อนครับที่แบบเขาเดินทางไกลๆมาครับ ว่ามันถ้าไม่มีตรงเนี้ยครับถ้าเขา รถเสียอะไรเงี้ยครับเขาก็ไม่มีใครดูแล เพราะผมก็เสีย สละเวลามาดูแลให้ประมาณนี้ครับ
ก็คือเราก็ช่วยกันได้ตรงนี้ก็ช่วยนะเรื่องเล่นเรื่องเที่ยวไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพราะว่าเราก็มีโอกาสได้เที่ยวได้เล่นอยู่แล้วนะคะในส่วนของวัยรุ่นคราวนี้ถามทางท่านเลขาประดิษฐ์นะคะอย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ
รองเลขาครับ
ขออภัยนะคะ <laughs> นะคะอนาคตก็ได้ค่ะท่านนะคะแต่ว่าในกรณีเรียนถามท่านนะคะว่าที่เมื่อสักครู่นี้มีเกริ่นบอกว่าเรามีนวดบริการด้วยใช่ไหมคะนวดนี้เป็นเด็กอาชีวะไหมคะหรือว่าเป็นหน่วยงานร่วมกันคะ
เออฮะขอบคุณมาก อ่าอ่า คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า ภารกิจหลักก็คือดูแล
เครื่องยนต์
เรื่องเครื่องยนต์พาหนะเดินทางทุกประเภทนะครับ
ค่ะ
นอกจากรถยนต์รถจักรยานยนต์อะไรเนี่ยทุกสรรพสิ่งทีนี้ส่วน การดูแลเรื่องอื่นเป็นองค์ประกอบรอง
ค่ะ
เข้าไปแล้วก็มีน้ำเย็นมีกาแฟมีขนม
ฟรีไหมคะ
ก็ ฟรี ก็แล้วแต่สถานที่เพราะว่าในลักษณะวิทยาลัยของอาชีวศึกษาเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันมีแผนกวิชาต่างๆถ้าหากว่าเป็นวิทยาลัยการอาชีพบางทีนวดอาจจะไม่มี
อ๋อ
คหกรรมอาจจะไม่มีถ้าหากว่าอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคซึ่งเขาเปิดสายพาณิชย์เปิดสายคหกรรมเปิดอะไรอันนี้ครบ เข้าไปมีนว
ค่ะเมื่อกี้นี้ฉันเห็นมีตัดผมด้วยเหรอคะ
ดแผนโบราณ ก็แล้วแต่ option ของแต่ละที่
อ๋อดีจัง
ว่าอย่างเช่นว่าที่ออกรายการเนี่ยเทคนิคร่วมกับสารพัดช่างสารพัดช่างเขามีบริการตัดผมด้วยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็ความเหมาะสมและการบูรณาการเพราะว่านอกจากอาชีวะแล้วต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแล้วมีหน่วยงานไหนที่มาร่วมสนับสนุนการตั้งเต็นท์สีส้มของอาชีวศึกษาร่วมด้วยช่วยประชาชนในสงกรานต์ปีนี้คะ
ครับ คือหน่วยงานหลักที่ร่วมกันทุกปีก็คือกรมการขนส่งทางบก
ค่ะ อ๋อ
เข้ามาช่วยแล้วก็หน่วยทางสามกอบการไม่ว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ฮอนด้าโตโยต้านิสสัน
อีซูซุ
ตรีเพชรอีซูซุ
ค่ะ
อะไรทั้งหลายเหล่านี้เขาก็ ให้ความร่วมมือฝึ
ค่ะ
กนักเรียนซึ่งบริษัทต่างๆเหล่านี้เขาก็มีหน่วยฐานของในวิทยาลัยอยู่แล้ว แล้วก็เขาให้อุปกรณ์ให้อะไรมาฝึกแล้วก็ในช่วงเนี้ยก็เป็น
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เขาได้ร่วมมือของบริษัทต่างๆเข้ามาร่วมด้วย
เรียกว่าเป็นกิจกรรมตอบแทนสังคมนะคะอย่างวันนี้เรามีท่านผอ.สมจิตศรีสมพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพที่ปากท่อมาร่วมด้วยนะท่านผอ.คะกิจกรรมครั้งนี้น่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับลูกศิษย์เราบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับผมครับ
ครับสิ่งแรกเลยนะครับที่จะเกิดกับลูกศิษย์ได้เนี่ยคือสิ่งที่เขาได้เรียนมาเขาได้ฝึกมาเขาจะเกิดความเชื่อมั่นว่านี่คือของจริง
ซ่อมได้จริง
ครับซ่อมได้จริงแล้วเขาจะเกิดความเชื่อมั่นหลังจากที่เขาจบการศึกษาไปแล้วและเหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าสิ่งที่เขาได้ให้กับสังคมสิ่งที่เขาได้เป็นผู้ให้
ๆค่ะ
ผมคิดว่าจะเติมเต็มเรื่องสิ่งต่างๆเรื่องคุณลักษณะ ในเรื่องของความรับผิดชอบความเห็นใจผู้อื่นนะครับผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะติดตัวเข้าไปเพราะเรื่องพวกนี้ถ้าทำแล้วมั่นใจจะอยู่กับตัวเขาตลอดนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับผม
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะอย่างท่านอาจารย์สุคนนะคะอาจารย์สุคนจากวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี2นะคะถามท่านอาจารย์สุคนนะเราเตรียมพร้อมนะฝีมือลูกศิษย์เราอุปกรณ์ขนาดไหนคะอาจารย์คะ
ก็พร้อมในส่วนที่เราจะดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนในการ ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนนะครับทั้งครูและลูกศิษย์ก็มีความพร้อมในตรงนี้แน่นอนครับ
ไม่มีคิดค่าบริการด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีคิดครับทำด้วยใจ อาสาจิตอาสาจริงๆนะครับสำหรับเด็กอาชีวะครับ
ค่ะดีนะคะเพราะว่าในส่วนของน้องๆอาชีวะที่มาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเราเองก็ชื่นชมไม่ใช่แค่เพียงช่วงของสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมถ้าจำได้น้ำท่วมต่างๆโหน้องๆอาชีวะก็ลงพื้นที่ไปซ่อมอุปกรณ์หลายครั้งหลายคราเป็นประจำนะต้องบอกว่าเป็นนิสัยนะของคนอาชีวะที่จะต้องมีน้ำใจอยู่แล้วแล้วช่วงนี้ก็ยังเปิดรับสมัครนักศึกษาอยู่ด้วยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ครับผม
ถึงเมื่อไหร่คะ
คือสำหรับอาชีวศึกษาเรื่องส่วนการสอบอะไรเนี่ยเราเสร็จสิ้นไปแล้วในช่วงนี้อยู่ช่วงรายงานตัว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ย เราอยากได้กำลังคนที่ออกไปทำงานค่อนข้างมาก ทั้งประกอบอาชีพส่วนตัวเพราะเราต้องเป็นประเทศที่ว่ามุ่งเข้าไปสู่ระบบการผลิตกำลังคนโดยใช้เทคโนโลยี
ฉะนั้น เราขยายเวลารับสมัครได้อยู่ใช่ไหมคะ
เราก็สามารถที่จะขยายบางส่วนเต็มแล้วบางส่วนยังไม่เต็มแต่ว่าอยากบอกว่าอาชีวะเราเปิดกว้างเต็มที่สำหรับตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการรับ นักศึกษาเข้ามาแล้วก็ทุกหน่วยเห็นด้วย
ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทางอาชีวศึกษาเนี่ยเป็นหน่วยผลิตกำลังคนระดับกลางครับผม
ช่วยกัน ค่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมคะก็ถ้าหากว่าลูกหลานเราเป็นคนดีเราก็อยากส่งให้เข้าไปเรียนอยู่แล้วนะคะมีฝีมือมีน้ำใจนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องการก็ขอบคุณนะทางน้องๆอาชีวะที่เสียสละนะความสุขส่วนตัวช่วงเทศกาลสงกรานต์ออกมาช่วยเหลือคนที่เขาอาจจะลำบากเดือดร้อนนะต้องอนุโมทนาบุญล่วงหน้านะให้ได้เรียนเก่งๆได้งานดีๆเงินเดือนสูงๆกันนะขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะคะวันนี้พิธีกรนะที่สวยพร้อมของเรารออยู่แล้วนะคะคุณอรนิตเพชรวงศิรินะคะเดี๋ยวจะมาพบกันในช่วงหน้านะคะแต่ช่วงนี้นะพาทุกท่านไปชมนะเรื่องราวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมมือกับเทศบาลตำบลบ้านกรูดและก็สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะจะพาพวกเราไปเที่ยวนะคะเขาเรียกว่าเทศกาลงานสงกรานต์ปั้นทรายใต้แสงจันทร์ค่ะ